มีสัตว์หลากหลายชนิดอยู่บนโลก จึงเป็นเรื่องง่ายที่เราจะพลาดสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดที่อยู่ใต้น้ำ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร ทำให้ผู้พบเห็นหลงใหลและเกิดความสนใจเป็นพิเศษ ดูด้วยตัวคุณเอง นี่คือปลาที่น่าทึ่งที่สุดที่คุณเคยเห็น ลองนึกภาพว่าคุณไปตกปลาตามปกติ แต่ครั้งนี้คุณดึงปลาที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนขึ้นมาได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวประมงกลุ่มนี้ พวกเขากำลังตกปลาบนหมู่เกาะ แล้วพวกเขาคนหนึ่งรู้สึกว่าเขาตกปลาขนาดใหญ่ได้ ชาวประมงอีกคนคิดว่านี่คือปลานกแก้วหายาก
Oh my God! Oh my God! What the? What is it? Man! Fish.
เรื่องนี้เกิดขึ้นใกล้หมู่เกาะฮัลลานียัตและไม่มีที่ไหนในโลกอีกแล้ว เด็กๆตื่นเต้นมากที่ตกปลาขึ้นมาได้ และมองดูมันอย่างประหลาดใจ มันมีดวงตาสีแดงน่ากลัว ฟันแวมไพร์แปลกๆ และสีม่วงสดใส พวกเขาแค่ถ่ายภาพและวิดีโอกับปลา จากนั้นจึงนำกลับมาสู่น้ำอย่างปลอดภัย เพื่อที่มันจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปลาเขียวพระอินทร์เป็นปลาที่มีสีเขียวน้ำเงินและมีแถบสีแดงนีออนที่ด้านข้าง ในความคิดของฉัน มันดูสวยงามและแปลกตาอย่างเหลือเชื่อ คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อมันมาก่อน แม้ว่ามันจะถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ความยาวของปลาชนิดนี้มีขนาดถึงครึ่งเมตร มักอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง และชายฝั่งหิน ธรรมชาติได้จัดเตรียมฟันที่มีลักษณะคล้ายเขี้ยวไว้ที่ด้านหน้าของขากรรไกรล่างให้แก่มัน ซึ่งมันใช้ในการล่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กและปลาต่างๆ ปลาสีชมพูลึกลับชื่อ Gold Saddle Goldfish อยู่ในกลุ่มวงปลาแพะ และบางส่วนของปลาในตระกูลนี้ ยังสามารถรับประทานได้ ปลาในวงนี้แตกต่างจากปลาชนิดอื่นตรงที่ มีหนวดยาวที่ขากรรไกรล่าง ซึ่งใช้โบกทรายบนพื้นทะเลและหาเหยื่อขนาดเล็ก ปลากาฟิชหรือเข็มทะเลเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มเบโลนิฟอร์ม แม้ว่าจะมีความยาวถึง 2 เมตร และพบได้บ่อยมาก แต่การปรากฏตัวของมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสังเกตเห็น แม้ว่าจะอยู่ที่ผิวน้ำ เนื่องจากมีสีเงินอ่อน รูปร่างของมันให้ประโยชน์ด้านอากาศพลศาสตร์ ดังนั้นมันจึงมีความเร็วสูงและพุ่งตัวในระยะสั้นได้อย่างรวดเร็ว และในระหว่างการล่า ปลากาฟิชจะตื่นเต้นมากจนกระโดดขึ้นจากน้ำเพื่อไล่ล่าเหยื่อ มันกระโดดได้สูง ดังนั้นเมื่อติดร่างแหมันจึงเป็นอันตรายต่อชาวประมงอย่างมาก มีบันทึกเหตุการณ์ที่ว่าการกระโดดดังกล่าวทำให้ผู้คนได้รับบาดเจ็บสาหัส ลักษณะอีกอย่างของปลาเข็มทะเลคือ มีกระดูกสีเขียวจากสารบิลิเวอร์ดีนซึ่งเป็นเม็ดสีน้ำดีสีเขียว ที่ช่วยขัดขวางการกินปลาชนิดนี้ จากสัตว์ชนิดอื่น เมื่อเร็วๆนี้นักวิจัยพบว่าปลาสามารถทำความรู้จักคนผ่านใบหน้าได้ และวิดีโอนี้ช่วยยืนยันเรื่องนี้ได้ ฮิโรยุกิ อาราคาวะ นักดำน้ำชาวญี่ปุ่น และปลาหัวแกะจากตระกูลเรส ซึ่งเป็นปลาสายพันธุ์เอเชียป่า ชื่อยูริโกะ เป็นเพื่อนกันมา 30 ปีแล้ว เหมือนเลี้ยงแมว ยูริโกะยอมให้ชายคนนี้สัมผัสและจูบตัวเอง เพื่อแสดงความขอบคุณที่ช่วยชีวิตมันไว้ เมื่อครั้งอาราคาวะพบมัน มันอ่อนแรงมาก และเขาให้อาหารมันเป็นเวลา 10 วัน หลังจากนั้นมันก็ไม่ว่ายน้ำหนีไป แต่กลับตั้งรกรากอยู่ใกล้ๆ มันอาศัยอยู่ตามแนวหินรอบๆ หมู่เกาะญี่ปุ่นคาบสมุทรเกาหลี และทะเลจีนใต้ หลายคนพบว่าปลาเหล่านี้ไม่น่าสนใจเนื่องจากมีลำตัวเงอะงะสีเทาและเนื้องอกบนศีรษะ นักดำน้ำจึงตั้งฉายาให้พวกมันว่า เทรค ลักษณะที่แปลกตาไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดเพียงอย่างเดียวที่ธรรมชาติมอบให้มัน มันยังมีความสามารถในการเปลี่ยนเพศของมันได้ในช่วงชีวิตที่ยาวนาน มันสามารถกลายเป็นตัวผู้หรือตัวเมียได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง บางครั้งเราพบปลาที่ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่น่าทึ่ง แต่ยังมีโครงสร้างภายในที่สอดคล้องกันด้วย ปลาบ็อกฟิช หรือปลาปักเป้ากล่อง สีเหลือง มีโครงกระดูกดั้งเดิมที่มีรูปร่างเหมือนเปลือกแข็งคล้ายกับตะกร้าสำหรับเก็บผลเบอร์รี่ คุณลักษณะนี้ทำให้ปลาบ็อกฟิชดูเหมือนเต่า ทำให้ขาดความยืดหยุ่นตามธรรมชาติ สิ่งที่เหลืออยู่ในโครงกระดูกคือ รูสำหรับปาก เหงือก ก้านหาง และครีบ ช่วยปกป้องบ็อกฟิชจากนักล่าขนาดเล็ก ไม่ให้ศัตรูคว้าและกินมัน อย่างไรก็ตามกับนักล่าขนาดใหญ่ ปลาบ็อกฟิชจะไม่มีที่พึ่ง พวกมันสามารถกลืนปลาบ็อกฟิชได้ทั้งตัว ดังนั้นพวกมันจึงชอบซ่อนตัวจากอันตรายในแนวปะการัง ปลาตัวต่อไปในรายการนี้มีชื่อที่โรแมนติกจริงๆ ซึ่งก็คือ Atlantic Stargazer อาจเป็นเพราะพวกมันชอบฝังตัวเองในทราย โดยโผล่เพียงหัวออกมาบนผิวน้ำ และมีตาอยู่ด้านบน ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังมองดูดวงดาวบนท้องฟ้า แต่แท้จริงแล้วมันกำลังรอเหยื่อ มันล่าปลา ปู หอย และหนอนที่กล้าเข้ามาใกล้มัน มันเปิดตาและปากของมันเปิดกว้าง ในขณะที่ลิ้นเหมือนหนอนยื่นออกมาเป็นเหยื่อล่อ ไม่มีปลาใดที่มีลายพรางที่น่าทึ่งเท่าแมงป่องผู้ จุดที่มีสีแตกต่างกันกระจายอยู่ทั่วตัว และบางครั้งก็มีพู่ยื่นออกมาจากริมฝีปากที่ยื่นออกมา เพื่อให้คล้ายกับสาหร่ายทะเล ปลาใช้ชีวิตอยู่ประจำบนโขดหินและปะการัง รวมเข้าด้วยกันเป็นฝูงเดียว และรอเหยื่อ เนื่องจากมีหนามพิษทำให้มันมีศัตรูน้อย แมงป่องจึงไม่สนใจการปรากฏตัวของนักดำน้ำ หากมันรู้สึกไม่ปลอดภัย ครีบที่อกของมันจะยกขึ้น ราวกับเป็นการเตือน ลายพรางของมันนั้นดีมาก จนถูกมองผ่านได้ง่ายในน้ำตื้น และเผลอเหยียบหนามแหลมคมของมัน ซึ่งพิษร้ายสามารถทำลายประสาทสำคัญ และถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ ปลาคิเมราหรือฉลามผีอาจกลายเป็นต้นแบบของสัตว์ร้ายในภาพยนตร์แฟนตาซีได้อย่างง่ายดาย ประการแรก จมูกรูปพลั่วยาวนั้นน่าประทับใจ ดวงตาขนาดใหญ่ช่วยให้สามารถจับแสงได้ในน้ำลึก ปากเล็กๆอยู่ที่ด้านล่าง ด้านหน้าของครีบส่วนหน้ามีหนามที่เป็นพิษ ซึ่งปลาจะยกขึ้นเมื่อพบอันตราย คิเมราอาศัยอยู่ที่ความลึกถึง 8,500 ฟุต มันอยู่ในความมืดได้อย่างสมบูรณ์แบบ และว่ายน้ำได้เร็วมาก หางเป็นคลื่นบางๆ และว่ายน้ำด้วยครีบอกขนาดใหญ่ บางตัวมีความยาวมากถึง 120 เซนติเมตร ที่น่าสนใจคือ ปลาคิเมราไม่ได้วางไข่ แต่เก็บไข่ไว้บนหน้าผากของมัน ในยุคของเราเมื่อดูเหมือนว่ามีการค้นพบและศึกษาสายพันธุ์สัตว์ส่วนใหญ่แล้ว แต่ธรรมชาติก็ยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับผู้คน เช่นในปี 2009 นักสัตววิทยาได้ค้นพบปลากบประสาทหลอน ลักษณะที่ผิดปกติของมันจะทำให้คุณสงสัยว่ามันคือปลาเหรอ มันไม่มีเกล็ด ผิวของมันเป็นจุดๆ ป้อแป้และหนา ลายของมันมีลักษณะเฉพาะในแต่ละตัว และเลียนแบบปะการังได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ปลาสามารถอำพรางตัวได้ ปลากบประสาทหลอนชอบล่าจากการซุ่มโจมตี และหากจำเป็นต้องเคลื่อนไหว มันจะไม่ว่ายน้ำ แต่เคลื่อนไหวด้วยความช่วยเหลือของครีบอกของมัน เมื่อให้น้ำไหลผ่านเหงือกของมัน มันจะตัวบวมเหมือนลูกโป่ง โดยใช้หลักการของเครื่องยนต์เจ็ต ทำให้เหมือนกับว่ามันกระโดดบนพื้นมหาสมุทรได้ ถ้าคุณชื่อโกลิอัทแสดงว่าคุณเป็นสัตว์ดุร้ายตัวใหญ่ และปลาเสือชื่อโกลิอัทจากทวีปแอฟริกานั้นสมกับชื่อเล่นของมัน โดยมันเป็นสมาชิกที่ใหญ่ที่สุดของสกุลปลาเสือ ซึ่งเป็นนักล่าที่กระหายเลือดที่มีฟันยื่นออกมา ตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจับได้ มีความยาวเกือบ1 เมตรครึ่ง และหนัก 70 กิโลกรัม ซึ่งเท่ากับนักมวยรุ่นเวลเตอร์เวท และมีหลักฐานว่าปลาเหล่านี้สามารถยาวได้มากกว่า 2 เมตร โกลิอัทเหนือกว่าปลาแอฟริกันอื่น ๆ ในด้านความเร็วและพลัง มีปากขนาดใหญ่ที่มีฟันแหลมคม 20 ซี่ แต่ละซี่ยาว 3 เซนติเมตร ฟันของโกลิอัทอยู่ที่ขอบกราม สัตว์ประหลาดแทบไม่มีริมฝีปาก และเมื่อพวกมันพุ่งเข้าไปหาเหยื่อ มันทั้งเร็วและแม่นยำ เหมือนการผ่าตัดที่สมบูรณ์แบบ คุณสมบัติเหล่านี้รวมกับการสร้างกล้ามเนื้อ ทำให้ปลาเสือกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ดีที่สุด ชาวแอฟริกันกล่าวว่า นี่เป็นปลาชนิดเดียวที่ไม่กลัวจระเข้ และสามารถต่อสู้กับมันได้แบบตัวต่อตัว เป็นที่ทราบกันดีว่าในบางกรณี โกลิอัทก็โจมตีผู้คนเหมือนกัน การได้พบกับปลาตัวนี้ในมหาสมุทรอาจทำให้คุณประหลาดใจได้ และเห็นได้ชัดว่านี่คือปลาที่มีความยาว 3-5 เมตร ซึ่งมีน้ำหนักหลายตัน ซึ่งสามารถสร้างความกลัวด้วยขนาดและรูปลักษณ์ที่น่าเหลือเชื่อ ในความเป็นจริง ปลาแสงอาทิตย์ในมหาสมุทรหรือที่เรียกว่าโมลานั้น ไม่เป็นอันตรายอย่างสิ้นเชิง มันมีผิวหนังหยาบ ไม่มีกระดูกหาง และโครงกระดูกส่วนใหญ่ประกอบด้วยกระดูกอ่อน แม้จะชอบอาบแดด แต่ก็อาศัยอยู่ในระดับความลึกหลายร้อยเมตร ตัวอย่างโมลาทั่วไปที่ใหญ่ที่สุดถูกจับได้ในนิวแฮมป์เชียร์ สหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความยาว 5.5 เมตร ปลาแสงอาทิตย์ตัวเมียหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้หลายร้อยล้านฟอง แม้จะลูกดกมาก แต่จำนวนปลาพิเศษเหล่านี้ก็ลดลงเรื่อยๆ ในหลายประเทศในเอเชีย มันถือว่าเป็นยารักษาโรค และมักถูกจับในปริมาณมาก แม้ว่าจะมีหลักฐานว่าปลาเหล่านี้มีสารพิษในเนื้อ และในอวัยวะภายในก็มีพิษเตโตรโดท็อกซิน เช่นเดียวกับปลาปักเป้า คุณมักจะเห็นปลาแสงอาทิตย์นอนตะแคงอยู่บนผิวน้ำ ในบางครั้งครีบของมันจะโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ และบางครั้งพวกมันก็ถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นฉลาม โปรดให้คำแนะนำวิดีโอนี้ด้วยการกดไลค์ หรือกดติดตามช่องของเราและเปิดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ นี่คือมากอตค่ะ ลาก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย